สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวันนี้เราอยู่ที่จังหวัด Nakornsawan ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือวัดคีรีวงศ์ และที่เห็นใหญ่ๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือพระจุฬามณีองค์มหาเจดีย์ ซึ่งเป็นมหาเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองของ Nakornsawan เลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะก็คือบันไดที่จะเข้าไปสู่ชั้นแรกของมหาเจดีย์นะคะ ซึ่งมหาเจดีย์นะคะมีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นแรกนะคะจะเป็นที่สำหรับจุดเทียนบูชานะคะ แล้วก็ชั้นสองก็จะมีองค์รูปหล่อขนาดเท่าองค์จริงของเกจิดังนะคะ ก็คือสมเด็จโตค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ รวมถึงรอยพระพุทธบาทจำลองของ สิบสอง ราศีให้เราได้กราบไหว้ด้วยค่ะ ส่วนที่เห็นนี้ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ซึ่งเราจะสามารถไปบูชา มีเรื่องเล่าว่าถ้าสมมุติใครโดนกลั่นแกล้งค่ะ ให้กราบสักการะแล้วก็บอกกับบูรพกษัตริย์นะคะ ให้ท่านช่วยให้เราได้รับความเป็นธรรมค่ะ ในส่วนของพระมหาเจดีย์นะคะ พอเราขึ้นไปถึงที่สูงสุดนะคะ ชั้นสูงสุดเนี่ยเราก็สามารถชมความงามของเมือง Nakornsawan ได้ ต้องเรียกว่าเป็นนครแห่งสวรรค์จริงๆค่ะ วัดนี้นะคะเที่ยวไม่ยากค่ะ ก็ผู้ใหญ่ก็สามารถเที่ยวได้นะคะ เพราะว่าสามารถขับรถขึ้นไปถึงตรงทางเข้าได้เลยนะคะ ก็คือเดินเข้าไปไม่ต้องเดินขึ้นเขาเข้าไปนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นในรูปต้นเนาะ ก็คือมีบันไดขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้ค่ะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชั้นที่สามเนี่ยเราจะไปพบกับหลวงพ่อมหาบุญรอดนะคะ ซึ่งเป็นรูปเหมือนเนาะ ซึ่งเป็นผู้สร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านนอกของพระมหาเจดีย์แล้วนะคะ เรียกว่าตอนที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็อาจจะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็มีความอมๆว่าแบบมืดๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าอากาศก็เย็นสบาย สามารถเดินขึ้นไปสักการะไม่เหนื่อยเลยค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ที่นี่ก็คือวัดคีรีวงศ์ค่ะ แล้ววัดหน้าจะเป็นอะไรเรามาตามต่อในช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ